สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัด เจ็ดจุดเก้า หาพื้นที่ของส่วนที่ระบายสีนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ รูปสี่เหลี่ยมจอ รอ อม และรูปสี่เหลี่ยม รอ ดอ ยอ อ รูปนี้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เราจะสังเกตเห็นได้จากรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่ นี่คือคู่ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปคู่นี้เป็นคู่ที่สองนะครับ จะเท่ากันนะครับ และของรูปรอดอยอ ก็เช่นเดียวกัน ด้านนี้นะครับ เท่ากัน ด้านนี้กับด้านนี้ก็เท่ากัน และที่สำคัญ ทั้งสองรูปนี้มีความสูงเท่ากันนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเหมือนกัน มีความสูงเท่ากัน และก็มีฐานเท่ากัน ดังนั้นเราจะหาพื้นที่ของส่วนที่ระบายสีได้จากการหาหนึ่งรูปแล้วก็คูณด้วยสองนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ส่วนที่ระบายสีจึงเท่ากับ สอง คูณหาหนึ่งรูปก่อนนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยม จรอม นะครับ จรอม เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ก็คือฐานคูณสูงนะครับ ฐานของเขาคือ สิบสาม สูงคือห้านะครับ เราก็สูงคูณฐานก็คือห้าคูณสิบสามนะครับ ทีนี้ก็จะกลายเป็นสองคูณหกสิบห้า หนึ่งรูปนี้เท่ากับหกสิบห้า อีกหนึ่งรูปก็หกสิบห้า ดังนั้นเขาจึงมีพื้นที่ส่วนที่ระบายสีเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรครับ ตอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตร ข้อสอง รูปสี่เหลี่ยม F I V E นะครับ คือรูปนี้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ซึ่งสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ จะมีด้านทั้งสี่ยาวเท่ากันนะครับ แต่มุมเขาไม่เป็นมุมฉากนะครับ ด้านทั้งสี่ด้านนี้นะครับ จะยาวหกเท่ากันหมดเลยนะครับ เดิมทีรูปนี้นะครับ F I V E ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ ยังไม่ถูกเจาะหรือถูกตัดออกไปตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นรูปนี้นะครับ ซึ่งจะมีฐานคือ หก นะครับ ทีนี้ แต่รูป เอฟ ไอ วี อี นี้ถูก ตัดออกไปนะครับ และรูปที่ตัดออกไป ก็ยังเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ซึ่งมี ด้าน ทั้งสี่ ยาวเท่ากัน แต่มุมของเขาไม่เป็นมุมฉาก ยาวด้านละ สาม เมตร นะครับ นั่นหมายความว่าพื้นที่ส่วนที่ระบายสี เราจะต้องหาได้จากนะครับ พื้นที่ ของรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน เอฟ ไอ วี อี ลบด้วยพื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แอล โอ เอ็น จี นะครับ ทีนี้ เนื่องจากทั้ง เอฟ ไอ วี อี และ แอล โอ เอ็น จี ต่างก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน ดังนั้นวิธีการหาของเขาคือเอาสูงคูณกับฐานนะครับ เรามาดูเส้นนี้นะครับ จาก ตรงนี้มาถึงตรงนี้เส้นนี้นะครับ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ นี่อีกเส้นหนึ่ง และจากตรงนี้มาถึงตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งทั้งสามเส้นนี้เราจะเอาเขามา ต่อกัน นะครับ เอาเขามาต่อกัน พอมาต่อกันเสร็จเส้นนี้นะครับจะกลายเป็นสูงของ เอฟ ไอ วี อี นะครับ เส้นนี้จะกลายเป็นสูงของ เอฟ ไอ วี อี ที่มีขนาด นะครับ หนึ่ง บวก สองจุดหนึ่ง บวก หนึ่ง นะครับ ก็จะกลายเป็นเส้นสีฟ้าคือ สี่จุดหนึ่ง เมตรนะครับ ดังนั้นนะครับ สูงของรูปนี้จึงเป็น สี่จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็คูณกับฐาน ฐานคือเส้นนี้ครับ ฐานคือ หก นะครับ ต่อไปพื้นที่ของ แอล โอ เอ็น จี นะครับ รูปนี้ฐานจะเป็น สาม นะครับ โจทย์ให้มาแล้ว สูงจะเป็น สองจุดหนึ่ง แล้วก็แทนค่าลงไป สี่จุดหนึ่ง คูณ หก นะครับ เอฟ ไอ วี อี เต็มเต็มรูปเลยจะมีพื้นที่ ยี่สิบสี่จุดหก นะครับ เป็นพื้นที่ก่อนที่จะตัดออกไปนะครับ พอเราตัดออกไปนะครับ เราก็หักออกหรือลบด้วยพื้นที่ที่ตัดออกไปก็คือ พื้นที่ของ แอล โอ เอ็น จี ก็จะมีค่าเท่ากับ หกจุดสาม นะครับ ดังนั้นพื้นที่ส่วนที่ระบายสีจึงกลายเป็น สิบแปดจุดสาม ตารางเมตร นะครับ ตอบ สิบแปดจุดสาม ตารางเมตรครับ ข้อสาม นะครับ สี่เหลี่ยม B E D C คือรูปนี้ E H G F รูปนี้ K I H E คือรูปนี้ และ A M E B คือรูปนี้นะครับ ทั้งสี่รูปนี้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เพราะอะไรเหรอครับ เพราะเรารู้แล้วว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน จะมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่ แต่มุมของเขาจะไม่เป็นมุมฉากนะครับ ด้านตรงข้ามคือตรงไหนนะครับ เราสังเกตก่อนว่าตรงนี้เห็นไหมครับ มีขีดหนึ่งเหมือนกัน แสดงว่ามีขนาดเท่ากันนะครับ ตรงนี้ก็มีหนึ่งขีดเหมือนกัน ตรงนี้ก็หนึ่งขีด แสดงว่ามีขนาดสี่เท่ากันนะครับ ตรงนี้หนึ่งขีด ตรงนี้หนึ่งขีด ก็มีขนาดสี่เมตรเท่ากัน ตรงนี้หนึ่งขีด ตรงนี้หนึ่งขีด ก็มีขนาดสี่เมตรเท่ากันนะครับ เขาจะมีด้านตรงข้าม คือด้านนี้กับด้านนี้ ด้านนี้กับด้านนี้ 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 มีขนาดเท่ากัน คู่ที่หนึ่ง และเขาก็จะมีด้านนี้ ด้านนี้เป็นด้านตรงข้ามกัน ยาวเท่ากันเป็นคู่ที่สองนะครับ ทุกรูปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ทุกรูปเลยนะครับ ดังนั้นเขาเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน เนื่องจากมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่ และมุมไม่เป็นมุมฉากนะครับ ที่สำคัญคือนอกจากจะมีเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานเหมือนกันแล้วนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากด้านตรงข้ามด้านหนึ่งไปยังด้านตรงข้ามอีกด้านหนึ่ง และลากเป็นมุมฉากนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ก็จะมีความสูงเท่ากันหมดเลยคือ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เมตรนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น สี่ เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหาแค่หนึ่งรูป เพราะทุกรูปเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีความสูง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เท่ากัน มีฐานสี่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะหาหนึ่งรูปก่อน แล้วก็คูณด้วยสี่ ก็จะกลายเป็นพื้นที่ของส่วนที่แลเงานะครับ พื้นที่เอามาหนึ่งรูปก่อน สี่เหลี่ยมนะครับ เอารูปนี้ละกัน A M E B นะครับ เป็นตัวแทนนะครับ A M E B แต่มีรูปที่เหมือนกันแบบนี้อยู่สี่รูป นะครับสี่รูปเราก็คูณสี่เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้น เอ เอ็ม บี อี เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ วิธีการหาคือ สูงคูณฐาน สูงเขาคือ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ฐานเขาคือ สี่ นะครับ หนึ่งรูปจะได้ สี่จุดหกแปด แต่เขามี สี่ รูป เพราะฉะนั้นก็คูณ สี่ ก็จะกลายเป็น สิบแปดจุดเจ็ดสอง ตารางเมตร นะครับ ตอบ สิบแปดจุดเจ็ดสอง ตารางเมตรครับ ข้อ สี่ พื้นที่ส่วนที่ระบายสีนะครับ จะมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่ สาม รูป คือรูปนี้ รูปนี้ และก็รูปนี้นะครับ ซึ่งทั้งสามรูปนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน โดยเราสังเกตจากตรงนี้ครับ ด้านที่มีหนึ่งขีดแบบนี้นะครับ ด้านที่มีหนึ่งขีด ทุกด้านนะครับ จะมีขนาดเท่ากันหมดเลยคือ สี่ เซนติเมตร จึงเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เพราะด้านทั้งสี่ยาวเท่ากัน แต่มุมของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนไม่เป็นมุมฉากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหาตัวแทนมาหนึ่งรูปนะครับ กรณีนี้กูจะหาพื้นที่ของก ข พ ด นะครับ ก ข พ ด เพราะฉะนั้นจึงกลายเป็น สาม คูณพื้นที่สี่เหลี่ยม ก ข พ ด นะครับ แต่ก ข พ ด เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เพราะฉะนั้นเราต้องหาสูงกับฐานนะครับ ตรงนี้เรารู้ละ เส้นนี้เรารู้แล้วนะครับ คือ สี่ เซนติเมตร ทีนี้สูง สูงคือส่วนของเส้นตรงที่ลากระหว่างด้านตรงข้ามไปตั้งฉากกันนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ ก็คือตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นสูงจึงเป็น สามจุดสี่หก ก็จะได้เป็น สามจุดสี่หก คูณ สี่ ก็คือฐานนะครับ หนึ่งรูปนะครับ สามจุดสี่หก คูณ สี่ จะได้ สิบสามจุดแปดสี่ นะครับ ก็คือรูปนี้ แต่เรามีทั้งหมด สาม รูปนะครับ สาม รูปนี้ เพราะฉะนั้นคูณ สาม พื้นที่ส่วนที่ระบายสีจึงมีขนาด สี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง ตารางเซนติเมตรครับ ตอบ สี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง ตารางเซนติเมตร ข้อห้านะครับ รูปสี่เหลี่ยมพมวยนะครับ รูปนี้กับมลสวนะครับ ทั้งสองรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีขนาดเท่ากันนะครับ เราสังเกตก่อนนะครับ ด้านนี้ สี่จุดห้า มีสองขีด เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็ต้อง สี่จุดห้า ด้านนี้ก็ต้อง สี่จุดห้า ด้านนี้ก็ต้อง สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า เมตรหมดเลยนะครับ เราก็ใส่เข้าไปก่อน ทีนี้เราก็มาเช็คอีกด้านหนึ่งนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ หนึ่งจุดห้า จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ หนึ่งจุดห้า และจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ หนึ่งจุดห้า นะครับ นั่นหมายความว่ามี หนึ่งจุดห้า อยู่ สาม ครั้งนะครับ ก็จะกลายเป็น สี่จุดห้า นะครับ ดังนั้นด้านนี้เมื่อรวมกันทั้งหมดแล้วจะมีขนาด สี่จุดห้า เมตรนะครับ ซึ่งด้านนี้กับด้านนี้กับด้านนี้จะมีขนาดเท่ากันคือ สี่จุดห้า เมตรนะครับ อันนี้ก็เป็น สี่จุดห้า เมตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมพมวยและรูปสี่เหลี่ยมมลสวจึงเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เพราะทั้งสองรูปนี้เขามีด้านทั้งสี่ยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะหาตัวแทนหนึ่งรูปเพื่อหาพื้นที่ของส่วนที่ระบายสีนะครับ โดยคิดหนึ่งรูปก่อนนะครับ แล้วนะครับก็คูณด้วยสองนะครับ เอารูปนี้เป็นตัวแทนก่อนนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมพมวยนะครับนะครับ มีทั้งหมดพื้นที่ที่มีลักษณะเท่ากันกับพมวยมีอยู่สองรูปก็คือรูปนี้ด้วยคูณสองเข้าไปอ่ะหนึ่งรูปก่อนนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสูงคูณฐานนะครับ ฐานคือ สี่จุดห้า ทีนี้เรามาดูสูงของรูปนี้นะครับ สูงคือเส้นนี้ครับ คือส่วนของเส้นตรงที่ลากระหว่างด้านตรงข้ามกันนะครับ ลากมาตั้งฉากกันนะครับ สูงคือ ห้าจุดหนึ่ง เมตรครับ นะครับหนึ่งรูปนะครับ ก็จะได้ ยี่สิบสองจุดเก้าห้า แต่เรามีทั้งหมดนะครับสองรูปเราก็คูณสองเข้าไป ก็จะกลายเป็น สี่สิบห้าจุดเก้า หน่วยเป็นตารางเมตร ตอบ สี่สิบห้าจุดเก้า ตารางเมตร ข้อ หก ก่อนอื่นเลยเรามาสังเกตนะครับ ว่ารูปที่เขากำหนดให้นี้นะครับ จะมีจุดสังเกตคือนะครับ อันดับแรกเลย ขีดเดียว ขีดเดียวตรงนี้บอกให้รู้ว่านะครับ เขามีขนาดเท่ากันคือสามเซนติเมตรนะครับ รูปนี้ก็สามเซนติเมตร สามเซนติเมตรนะครับ ด้านที่มีสี่ขีด คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้และตรงนี้จะมีขนาดเท่ากันนะครับ เราก็เติมเข้าไปก็กลายเป็น ห้าจุดสอง นะครับ สังเกตดูเส้นนี้นะครับ เส้นสีแดงๆตรงนี้นะครับ เมื่อเอา สองจุดแปด ส่วนนี้ สาม แล้วก็ ห้า มารวมกันนะครับ เส้นสีแดงเส้นนี้ก็จะยาวรวมกันนะครับ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ W V แล้วก็ลากยาวมาที่ Q แล้วก็มาที่ P แล้วก็ไปที่ W จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปที่หนึ่งนะครับ และ M T S N M จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปที่สองนะครับ ซึ่งมีขนาดเท่ากันนะครับ เอามาสองรูป เพราะฉะนั้นเราก็หาส่วนที่ระบายสีโดยการหาหนึ่งรูปก่อน แล้วก็คูณด้วยสองนะครับ แต่มันมีส่วนที่ซ้อนทับกันอยู่ คือบริเวณนี้นะครับ ทีนี้เรามาหาก่อน พื้นที่ ส่วนที่ระบายสีวงเล็บนะครับ เท่ากับ พื้นที่ สี่เหลี่ยม เอาตัวแทนก่อน เอารูปนี้นะครับ W V Q P W นะครับ มีรูปที่เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ คือรูปนี้ กับรูปนี้เหมือนกันทุกประการเลยนะครับเหมือนกันทุกประการเลยมีอยู่สองรูปเพราะนั้นเราก็คูณด้วยสอง แต่มันมีพื้นที่ที่มัน ซ้อนทับกันอยู่นะครับพื้นที่ที่ซ้อนทับกันคือพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสเพราะมีด้าน ทั้งสี่ยาวเท่ากัน ดังนั้นเราจึงต้องลบหรือหักพื้นที่ส่วนที่ทับซ้อนออกไป สี่เหลี่ยมจัตุรัส Y O R U นะครับ ทีนี้เราก็มาดู นะครับ พื้นที่ W V Q P เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานซึ่งมีนะครับ ฐานกับสูงดังนี้ครับเขามีสูงสามสูงก็คือเส้นนี้ นะครับคือลากลงมาระหว่างด้านตรงข้ามกันนะครับลากมาเป็น มุมฉากนะครับคือสาม นะครับ แล้วก็ฐานของเขานะครับฐานของเขาคือเส้นนี้นะครับที่เราหาไปแล้ว นะครับเกิดจากสามเส้นรวมกันก็คือสิบเอ็ดนะครับก็คูณด้วยสิบเอ็ด นะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ได้เป็น หกสิบหก นะครับถ้าเป็นรูป สี่เหลี่ยมด้านขนานสองรูปที่เป็นสีม่วงๆนี้จะได้หกสิบหกตารางเซนติเมตรแต่เขาเอามาวางทับซ้อนกันจะมีส่วนที่ทับซ้อนซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็คือ สาม คูณสามรูปนี้นะครับก็จะได้เป็นเก้า นะครับดังนั้นพื้นที่สีม่วงๆที่เราเห็นจึงมีขนาด ห้าสิบเจ็ด ตาราง เซนติเมตรครับ ตอบ ห้าสิบเจ็ด ตาราง เซนติเมตรครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ